ดูเดียบ
ขอ ขอแบบเปิดแมสแล้วแบบครูกิ๊บ
ดูเดียบ
ครูกิ๊บ
ดูเดียบ
โอเค ถ้าเกิดเก่ง ครูกิ๊บจะบอกวีจิว่า give me five เก่งมาก แต่คราวนี้ครูกิ๊บไม่มี give me five อย่างเดียวครูกิ๊บมีแบบเก่งมากที่สุดเลยนะ คือ give me ten ten คือสองข้างอย่างนี้เลย give me ten ทางนี้ตึ๊กใช่ เอาใหม่นะ สมมติวีจิเก่งมากเลย give me ten แล้วครูกิ๊บก็ให้วีจิด้วยตีดิง ได้ไหมคะ คราวนี้วีจิจำคราวที่แล้วได้ไหม มันมีเสียงอะไรบ้าง animal อ่ะ มี dog ใช่ปะ dog dog ร้องยังไงนะ เนี่ย dog ร้องไงนะ ห้องใช่ปะอ่ะเดี๋ยววีจิลองร้องสิคะหนึ่งสองสามห้องเอาดังๆเอาแบบเอาแบบให้คุณแม่ที่เรียนร้องเพลงอยู่ได้ยินเลยนะ โอเคไหมอ่ะถอดแมสหน่อยเดี๋ยวครูกิ๊บใส่แมสได้